สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกรหัสผ่านซัมซุงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการปลดกันเลยนะครับโอเคครับเริ่มแรกเลยนะครับเราต้องมีสาย ยู เอส บี สาย ยู เอส บี ตัวนี้นะครับเป็นสาย ยู เอส บี ที่ต่อกับไฟบ้านนะครับไม่ต้องใช้ต่อกับคอมก็ได้นะครับต่อกับ ไฟบ้านๆเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันจะต้องมีสายชาร์จในการ drop เข้าตัวหน้า Recovery นะครับแนวทางการปลดรหัสตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้คอมนะครับไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเราลองปิดเครื่องดูก่อนนะครับว่ามันปิดได้ไหมอ่ามันจะปิดเครื่องไม่ได้นะครับสาเหตุที่ต้องมีสายชาร์จคือมันจะปิดเครื่องไม่ได้นะครับเพราะถ้าเราไม่ใส่สายชาร์จนะครับตัวเครื่องจะ reboot reboot นะครับวนเข้ามาหน้าจอติดรหัสเหมือนเดิมนะครับวิธีการนะครับให้เรากดตัวปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องแช่ไว้อย่างนี้นะครับกดอย่างนี้นะครับลดเสียงกับเปิดเครื่องแค่สองปุ่มนะครับกดแช่ไว้จนกว่ามันจะขึ้นรูปชาร์จแบตนะครับค่อยปล่อยมือออก พักหนึ่งนะครับกดแช่ไว้ก่อนพักหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งปล่อยมือนะ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับบางเครื่องนะครับถ้ามันขึ้นรูปชาร์จแบตก็ได้เลยแต่บางเครื่องมันก็จะวนแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการแก้กันนะครับสำหรับเครื่องที่กดแล้วนะครับมันมันมันปิดลงไม่ได้หรือไม่ขึ้นรูปชาร์จแบตนะครับถ้าเครื่องไหนขึ้นรูปชาร์จแบตคือเครื่องนั้นปิดได้นะครับเราก็สามารถเข้าโหมดหน้าล้างเครื่องหรือว่าหน้า Wipe Data เหมือนที่เราเคยสอนในคลิปอื่นๆได้เลยนะครับโดยการถ้าเครื่องปิดได้นะเครื่องปิดได้ให้เราเสียบสายเข้าไปแล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ มันก็จะเข้าหน้า Recovery นะครับแต่ในกรณีนี้เครื่องนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปสดๆเลยนะครับผมก็ทำให้ดูสดๆเลยว่า กดให้ดูนะครับว่ามันไม่สามารถปิดเครื่องได้วิธีนะครับถ้ามันปิดเครื่องไม่ได้เราให้เราทำอย่างนี้กดปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องแช่เหมือนเดิมแต่รอบนี้เราจะต้องสลับจังหวะไปกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องให้เร็วนะครับอย่างนี้นะผมจะสลับให้ดูปุ๊บอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับสังเกตที่นิ้วผมพอหน้าจอมันดับลงผมรีบปล่อยปุ่มลดเสียงออกนะครับแล้วก็รีบสลับไปกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับเพื่อให้มัน drop เข้าหน้า Recovery Mode หรือว่าหน้า Wipe Data นะครับพอมันขึ้นโลโก้อย่างนี้นะครับให้เราปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกนะครับแต่ปุ่มเพิ่มเสียงเรายังกดแช่ยาวๆอยู่นะครับ ถ้าปล่อยแช่ไว้สักพักนึงนะครับบางเครื่องมันก็จะเข้าได้เลยนะครับแต่บางเครื่องอาจจะต้องมีความพยายามในการเข้าหน่อยนะครับสัก สองถึงสาม รอบนะครับประมาณนี้ อย่างนี้คือเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงนะครับ ดีแล้วนะที่เครื่องนี้มันเกิดปัญหาหลายๆรอบนะครับท่านถ้าท่านผู้ชมมาทำตามจะได้รู้แนวทางการแก้นะครับผมก็จะได้บอกแนวทางไปเลยนะครับ เพราะถ้าบางคลิปนะครับเราทำรอบเดียวให้ดูแล้วนะครับมีบางท่านนะครับไม่เข้าใจหรือว่าติดขัดปัญหาแบบว่ามันมันบูตวนนะครับหรือว่าวนกลับเข้ามาหน้าติดรหัสเหมือนเดิมนะครับไม่สามารถเข้า Wipe Data ได้เราจะแก้ปัญหายังไงครับเราแก้แบบในคลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องเหมือนเดิมนะครับกดแช่ไว้จนกว่าหน้าจอมันจะปิดลง อย่างนี้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่อ่ากดให้มันได้อย่างนี้นะครับ พอมันปิดลงนะครับรีบสลับไปกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับรีบปล่อยมือออกแล้วก็รีบสลับไปกดนะครับ พอมันติดนะครับปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกปุ่มเพิ่มเสียงเรายังกดแช่อยู่นะครับพอสักพักหนึ่งนะครับปล่อยปุ่มเพิ่มเสียงออกอย่างนี้นะครับแล้วก็รอตัวเครื่องนะครับมันจะ drop ไปหน้า Recovery บางเครื่องมันต้องทำอย่างนี้จริงๆบางเครื่องมันกดค้างหรือกดแช่ได้แต่บางเครื่องถ้ากดค้างกดแช่นะมันจะมันจะเป็นคำสั่งที่สั่งเปิดเครื่องอีกรอบนึงนะครับสั่งวนเข้าไปหน้าตัว หน้าหน้าเปิดเครื่องก็คือหน้าติดรหัสเหมือนเดิมนะครับ โอเคแต่เหมือนเครื่องนี้จะเข้าไม่ได้ถ้าเข้าไม่ได้มันต้องใช้คอมนะเดี๋ยวผมดูก่อน ว่ามันเข้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ ถ้ารอบนี้คือไม่ได้เราก็ต้องไปใช้คอมนะครับคือถ้าบางเครื่องมันเข้าไม่ได้จริงอย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ เราก็ต้องไปใช้คอมพิวเตอร์ ปล่อยออก ไม่ได้โอเค เดี๋ยวเราลองสาย ยู เอส บี เป็นเป็น ยู เอส บี จากคอมดีกว่า เมื่อกี้มันเป็น ยู เอส บี ไฟบ้านนะครับมันอาจจะไม่ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลอง ยู เอส บี คอมนะ อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี จากคอมนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะต่างกันไหมนะครับ แต่ปกติที่เราสอนกันก็บางเครื่องใช้ไฟบ้านเข้าได้เลยแต่บางเครื่องอาจจะต้องใช้ไฟ ยู เอส บี จากคอมกดปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องแช่เหมือนเดิมนะครับ เอาใหม่ อย่างนี้นะครับกดแช่ไปเรื่อยๆเลยนะครับพอมันดับลงนะครับรีบสลับไปกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องครับอย่างนี้นะครับต้องรีบสลับ ไปปุ่มเปิดเครื่องออก ปุ่มเพิ่มเสียงผมยังกดแช่ยาวๆอยู่นะอ่าเห็นไหมครับมันอาจจะต้องใช้ไฟจากคอมนะท่านผู้ชมคือการที่ผมมาสอนคลิปเดิมๆแบบนี้ซ้ำๆก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจถึงปัญหานะครับว่าบางเครื่องนะมันจะปลดไม่เหมือนกันมันจะเข้าโหมดล้างเครื่องไม่เหมือนกันนะถึงมันจะเป็น Android เวอร์ชันเดียวกันก็ช่างนะครับบางเครื่องนี่เราใช้ไฟอะแดปเตอร์จากไฟบ้านเข้าได้ก็จริงนะครับแต่บางเครื่องมันใช้ไม่ได้ก็เราก็ต้องไปใช้ไฟเลี้ยงจากคอมนะครับซึ่งไฟเลี้ยงจากคอมอ่ะก็ใช้แค่ไฟเลี้ยงนะเราไม่ได้เปิดโปรแกรมแฟลชอะไรนะครับผมตัวนี้นะครับพอมันเข้าหน้าล้างเครื่องได้อย่างนี้นะครับตัวนี้เป็น Android สิบเอ็ดนะครับเป็น เอ สอง สาม ห้า นะครับ กดเลื่อนลงมาที่ Wipe Data นะครับ Factory Reset ตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Wipe Cache Partition นะครับ ดีแล้วนะครับที่เครื่องนี้มันเกิดปัญหาท่านผู้ชมจะได้รู้วิธีแก้นะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันต้องเจอแน่นอนนะครับอาการนี้คือไม่การเข้าโหมดไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเครื่องแล้วก็ reboot system ได้เลยนะครับอย่างนี้แล้วก็รอตัวเครื่องมันบูตนะครับ นี่นะครับผม พอตัวเครื่องมันบูตนะครับเข้าสู่หน้าเลือกภาษาเราก็สามารถตั้งค่าตามปกติได้เลยนะครับใส่เลือกภูมิภาคเป็นไทยเลือกภาษาเป็นไทยนะครับทีนี้ถ้าเราจำ Gmail ได้เราก็ใส่ Gmail แล้วก็สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านไหนจำ Gmail ไม่ โอเคครับพอมันขึ้นแล้วนะครับเราก็ตั้งใช้งานเครื่องได้ปกติอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้มันเป็นภาษาตัวเกาหลีนะครับเราต้องปรับเป็นฟอนต์ไทยนะครับ ผมก็จะขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าท่านไหนจำตัว Gmail ได้ก็ใส่เข้าไปแล้วก็สามารถใช้งานเครื่องได้เลยนะครับคำว่า Gmail ตัวนี้ไม่ใช่ Gmail ที่สมัครใหม่นะเป็น Gmail ที่เราใส่โหลดแอป Play Store ก่อนเราก่อนที่เราจะจำรหัสไม่ได้นะต้องเป็น Gmail ในเครื่องนี้นะครับผมแต่ถ้าใครจำไม่ได้มันก็ไม่ใช่ว่าปลดไม่ได้เลยนะก็จะมีแนวทางการปลดแนวทางการแก้ให้นะครับสามารถรับชมคลิปการปลด Gmail ต่อจากคลิปนี้ได้เลยครับผมครับสำหรับแนวทางการปลดรหัสผมก็จะขออนุญาตปิดไปเพียงแค่นี้นะครับ